สบายดีพี่เนะอะวันนี้ชิมาเห็ดเมนูนตเรตรตตรีเมนูของบาวันอาเมนูของอ,อาวันเส,นสียเนาะเมนูของเปิดเนาะตรีตรีเนาะ่น่าเขาจูบน้องนี่ละไลทลตัวเ,วเวยล,ลยเมนูตรีตรี เดี๋ยวจะดีนะที่า,ามาจะเข้าใจนะว่าสี่งมีท้งหนึ่งมีทงหนึ่งนี่ขงเขาเลีวยะหมอ้ทองนี้มีเขาเขาเลีวเขาสีเด็กกินตัวนึงน,น้องนองีจัดเมนูต้มสว่ว Ờ, tổng kết lâu quá, đã si bận cả, anh chỉ, chỉ tham cái khóa nó, không, nghe có điều đó để còn tập, tập. Tập, tập lại tổ đây อ๋อเสืิดมาเสืตผิดมาประมาณนี้นะลายตัวไม่เยเงิด่เยอ่ดออาไใครก็ได้ผิแข็งนะโอ้เสื2สองผิดแข็งเอเผาเดี๋ยว้มันจะตกเลยน้อตัวนี้นะอสตัวนี้นะตัวนี้ไม่เส้าเ đó này. 2 số thôi đó. Tới đèo này nó, đèo đèo. Để เดี๋ยวไปใส่ตูเกหนูตะดีตดีตบวันเยวันเราเนดีตดีเนาะเจ้วอกิห้องกห้องกินแต่หมูเนีย้าบนกินคือบาวันกินเนาะบาวันกินเราสิกินทั้งหมูเดือเหยัเรากินเนาะบาวันกินเนาะเดี๋ยวพี <hel> er <huh> ่จะ ต็กระบดดกินน้องเดียมให้กินตลอด,ดอาทิตย์ตบแล้วตบสวนนะแต่ตอนตบสวนนี่เนาะตอนนี้มอฮอกระเริ่มสิบพุทอโอ้โหเลยนี่ปลาเป็นอย่างนีเมือ่อคืนนี่ เห็ดประเด็กตัวนี้มันตายมันตายได้ปลากระเด็นได้จ้บเดี๋ยวเฮียมาจับเมนูหอยนี่ประเกมเมนูหอยอีกเมนูหนึ่งไปวะเนาะนีนนะนะนะ่หอยเล่นหอยอยังไม่หลับเอากักบบองหัวเนาะแต่ว่าเมียเอาบอก,กากินเลยยันทิดยกระบูกเนื้นบอบก,กากินเนะ ม,มันเหมือนเมยเพราะเขาไม่ได้ยันเนาะยันะยสีโตยันตายไปตัวจักตอนนี้ก็ทำการคังมอเนาะมอเริ่มบดเขาก็จะใส่ชิงไข่ใสแหงเนาะชิ้นไข่แห้งมันจะเป็นหอมมันจะหอมกว่าชิ้นไข่จดสดเพราะว่าดูสามชิหอมในะเวลาเขาตก นะส่วนตัวเดี๋ยวต้องยก็ตัดตอนนีต้ต้มต้มตัดตอนสันต้มเ้าชิมาต้มต้มแล้วชสีีกสีหนะเ้าชีเห็ดส่วน,น,นเนาะเส็เมันแสเ อตอนที่เราถามเ่าขุดเขาไปเก็บผักผักเไม่ไม่ปลูกว้ ไป้พอระอับอมาเก็บผักก่อนส่วนผักเหาอยู่บ้านเหาปลูกเองกินเองเนาะเนาะนี่ผักผักเนี่ยที่เก็บคือพักแก้วเนาะผักเนี่ยที่มาเก็บคือพักแผกวแผใส่สวตเยอะรสาด,ดีแห้งก็รสชาตดีแห้งนะใส่ต้มสว เียเาจะเก็บอมปีฮอมปีเอ่ันอมเราก็จะเก็บต้นหอมนะต้นหอมโอ้อต้นหอมตนอมมีซองนั้นต้นหอมมีซองน้น

หมอพอดาพี่น้องหมอพอดาหมอพอดาหมอเดิมพอดานี่คือทีเด็ดพี่น้องทีเด็ดทีเด็ดท่านี้ใส่หมอเนี่ยใส่ตงงุงู์นะครทีเด็ดนี่น,น,น่าเสียวหงส์น้องมาเหมนยังอ๋อตอนนี้เขาก็ตุมสุกนี่ไอ้เจ้ตัวท่าสีมาสีกีน้อง มาสีสวนาส,สีสีกสวนนึบดเนเอาต้มสุกแล้วจะสีอีกส่วนอะบดัดจะกินแบบง่ายๆนะทำการสีนะขนาวันนว่ขนาขณะวันนว่าสเขาต้มสุกแล้ว่ไหทำการสีสอวันนะอวันสเสน่สองลบบยังกระมาณนี่แหละตอนนี้ยังขวน่ ô tạp xìm ừ, thưa, okay Nói, nó chỉ mà mặn luôn tuyệt xá ok luôn nó, không bỏ กูคุ้ม,ม,ม,มดิโอ้สุดยอดสุด,ด,สด,ด,สดทุกคนเจ็ดีคนไหนที่มันบุกินเนาะบางค้อระงเนะงาะเพราะว่าบ้านห้องเนะาะนี่แหละวิธีวิธีชีวิตบ้านห้องแบบนี้แหละวิธีชีวิตคนดบาวเนาะแบบนี้แหละถ้ามากินงูอันนี้มีเผาใ,ในในกินเนาะกินทุกผักทุกขแขรงครับกินทุกผักเลยทุกแขรงทุกเมืองเนาะ ขณดพ่อคารอก็ยังกินเนาะนับประสาค,คนมนันนอกออกไปข้างนะพ่ะอคารอใหอยู่ในเมืองกนะ็ยังกินเนาะเห็นเอางเงินตัวใหญ่ๆมาตบกินก็บาดจันดาดายอยู่เนาะนแะล่วมีเหตุผลยังห่อสีบมกินเนะ <c oughs> ออา,าเนะ,นนนะ,ะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเอฟซีคนใดที่เป็นบมกินโง่เลยวะ หักุนะก็ต้องขอโทษอแผปได้เป็นวิธีชีวิตของเขาเนาะถ้าอบูกินก็คือบ้านเนี่ไม่แนวกินหากินต้องไปกินเขาอีย่งก็บนบพ่อแม่พ่ายกินต่อยอย่างเงี้ยเสืสิเนาะเนื้อสออก ส่างดาไปเนาะขอเเนื้อเนี่ยมันสิีอวคือกับเนื้อไก่เนื้องงยเนี่เป็นเนื้อไก่เบลเดีกันเลยเนี่ยก็ทำเครื่องแกงเนาะทำเครื่องแกงตอนนี้ร้อยเนาะทำแนววันีจุดร้อยนแลวไปพัดเด้แบบ ใส่เน er, <logical S 1> ื้องูลงไปปัดน้ำต้งเนย